สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เรามาหาเกษตรกรนะคะ เมื่อวานเขาเพิ่งไปซื้อ โฟร์ทรี มา เขาไปหาถึงบ้านเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเป็นแปลงอะไรนะคะ พืชอะไรค่ะ ตามไปดูกันเลยจ้า แปลงผักกระเฉดนะคะ เรียกบ่อผักกระเฉดดีฝ่า เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์นะคะ เจ้าของบ่อพื้นที่นี้นะจ๊ะ ค่ะ เรามาพบเกษตรกรกันนะคะ ให้น้าแนะนำตัวค่ะว่าชื่ออะไรค่ะ
ชื่อปิวคำตาย
ค่ะ แล้ว
บ้านเลขที่เก้าหมู่เก้าตำบลยุทธการอำเภอพนมเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรา
ค่ะ แล้วน้าปลูกพืชอะไรคะ
พวกผักอะไรหลายอย่างต้นไม้ต้นไม้หลายอย่าง
ค่ะ วันนี้น้าจะทำอะไรคะ
วันนี้เริ่มต้นก่อนผักกระเฉดก่อนแล้วที่
เริ่ม ค่ะ
แล้วที่เหลือมาจะฉีดต้นไม้รากไม้เนี่ยใน
โอเคค่ะ
บริเวณบ้านเนี่ย ซื้อที่บ้านเขาเห็นว่าเขาดี ก็เลยไปหาเขา
อ่า ค่ะ
มาฉีดแล้วเที่ยวมันได้ผล
อ่า
ก็เลยมาย้อนมาอีกเที่ยวหนึ่ง
อ่าจ้า
เออเนี่ย เนี่ยกำลังเนี่ยกำลังจะผสมยาจะฉีดต่อ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีผสมยาและวิธีการฉีดกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาผสมยากันนะคะ อ่าบ้าง อันนี้ โฟร์ทรี นะ อันนี้นะเขาเคย เคยฉีดไปบ้างแล้ว อันนี้เดี๋ยวผสมให้ เดี๋ยวนะผสมเองดีกว่านะจะได้เก่ง นี่เยี่ยมมาก รัดไว้อย่างดิบดี เรามีถุงซิปให้นะ ใช้แล้วก็ปิดปากนะคะ เพราะว่าเป็นอนุ อนุภาพเล็กๆ อ่ะ เดี๋ยวนะผสมเอง แล้วก็โชว์ท่านผู้ชมด้วย หนึ่งช้อนปาดเรียบไม่ต้องแถมนะ โชว์ให้คุณผู้ชมดูก่อน อ่า นี่นะ หนึ่งช้อนปาดเรียบเลยค่ะ ค่ะ อ่า แล้วเทลงไปค่ะ ค่ะ เราจะใช้เป็นขวดน้ำก็ได้นะ แต่อันนี้นะ ใช้เป็นกระแป๋ง แล้วก็พับเก็บให้ดีนะ นี่พับเก็บให้ดี เพราะว่าเป็นผงมันจะเสียดายนะ อ่า โอเค อันนี้เราผสมกันได้เลยจ้า อันนี้นะเขาผสมไปแล้วนะ อ่า คนคนคน
เขาใส่กระแป๋งมันคนสบายหน่อยใส่กระลอนคนลำบากไม่ค่อยทั่ว
อ๋อจ้ะ
ใส่กระแป๋งมันจะคนทั่ว
อืม เดี๋ยวดูวิธีการของเขานะคะ เดี๋ยวนะก็ใส่เป็นกะลอนเล็กนะ กะลอนธรรมดา อันนี้พื้นที่กี่ไร่อ่ะนะ หนึ่งงานถึงบ่าหรือครึ่งงาน
งาน
ครึ่งงาน นี่เขาใส่แบบนี้ไม่ต้องสะพาย
เออเนี่ย
สบายเขาละ โอ้ยอากาศหนาวเหมือนกัน
น้องเราต้องทำ
หนาวแต่เราต้องทำ โอเค
แต่กูก็ไม่เคยไง
น้าเขาผูก ย่ายาปิวเขาผูก อ่า
แค่นี้ก็ถึงจะไปได้แล้วต้องสบาย
อืม
นะ
นั่นแน่ เยี่ยม ไม่มีหรอกลูกถอยถอยหลังไปดูยับอยู่ตรงนู้น